แกกล้าเข้ามานั่งในร้านนี้ได้ไงฉันบอกให้แกเฝ้ารถเอาไว้ไม่ใช่เหรอ แล้วร้านแพงแบบเนี้ย แกมีปัญญาจ่ายเงินไหมคะหรือว่าแกขโมยเงินที่บ้านฉันมา
แต่ผมไม่คิดขโมยของใครนะครับผมมีศักดิ์ศรีมากพอ
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ นี่เดี๋ยวฉันไปคุยงานกับลูกค้าก่อนเดี๋ยวมาสองชั่วโมงรออยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนนะ
โอ นี่ โอหรือเปล่า
เฮ้ย เปิ้ล โหไม่เจอกันนานเลยอะสบายดีป่ะ
สบายดี แล้วโอล่ะ
ก็เรื่อยๆอะเปิ้ล
แล้วนี่มีแฟนยัง
โอ้ยังไม่มีหรอกเปิ้ล ลำพังแค่ดูแลตัวเองก็ลำบากมากพออยู่แล้ว งานไม่มั่นคงเลยอะ
หรอ แล้วนี่โอทำงานอะไรอ่ะ
อ๋อก็ เป็นคนขับรถนี่แหละก็พอมีกินมีใช้วันๆน่ะ
งั้นเหรอ เออ โอ โอสนใจป่ะ ตอนเนี้ยเปิ้ลกำลังทำโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอ่ะ ถ้าโอสนใจอยากจะมาทำงานกับเปิ้ลน่ะ ก็มาสมัครได้นะ
จริงเหรอเปิ้ล แต่ว่าโอจบแค่ปวชนะเปิ้ลโอไม่มีเงินเรียนต่อมหาลัยอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร ลองเอาไปคิดดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็มาสมัคร เพราะว่าเปิ้ลเห็นว่าโออ่ะเป็นคนดี ส่วนเงินเดือนอ่ะไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะดูให้
ขอบใจนะเปิ้ล
อุ้ย พอดีเดี๋ยวเปิ้ลต้องไปแล้วอ่ะ พอดีมีนัดคุยธุระกับลูกค้า เดี๋ยวยังไงถ้าโอสนใจอ่ะโอติดต่อเปิ้ลตามนามบัตรนี้นะ
อ๋อ ขอบใจนะเปิ้ล
จ้ะ
โชคดีนะ
จ้ะ
สรุปเรื่องโปรเจกต์งานเอาตามนี้เลยนะคะคุณเปิ้ล
ได้ค่ะ
คุณเปิ้ลมีอะไรอยากเพิ่มเติมตรงไหนไหมเอ่ย
อืม ไม่นะคะ ก็เอาตามนี้เลย คุณติ๊ติจัดการได้เลยค่ะ
ยินดีมากๆค่ะคุณเปิ้ล
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปิ้ลขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ค่ะ เฮ้ยนั่นมันไอโอนี่หว่า มานั่งได้ไง นี่โอ แกกล้าเข้ามานั่งในร้านนี้ได้ไงฉันบอกให้แกเฝ้ารถเอาไว้ไม่ใช่เหรอ แล้วร้านแพงแบบเนี้ย แกมีปัญญาจ่ายเงินไหมคะ
คุณทิติครับคืออย่างนี้นะครับ
หรือว่าแกขโมยเงินที่บ้านฉันมา
ไม่ใช่นะคุณทิติฟังผมก่อนนะครับ
คอยดูนะถ้าฉันคุยงานกับลูกค้าเสร็จเมื่อไหร่ฉันจะกลับไปเช็คเงินที่บ้านดูถ้าเงินฉันหายไปนะแกเตรียมตัวเข้าคุกได้เลยฉันจะเอาตำรวจมาลากคอแก
คุณทิติครับ ถึงผมจะไม่คนขับรถอะแต่ผมไม่คิดขโมยของใครนะครับผมมีศักดิ์ศรีมากพอ
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ ฉันให้แกมาเป็นคนขับรถนี่ก็ดีแค่ไหนแล้ว
ผมไม่ได้เถียงนะครับ ผมแค่ยืนยันว่าผมไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดแล้วฉันไล่แกออก
คุณทิติ
หยุดเดี๋ยวนี้นะคะคุณติติ โอมานี่ คุณพูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลฟังตีก่อนนะ
คนขับรถแล้วมันเป็นยังไงเหรอคะ เขาก็ทำงานน่ะมีเงินเดือนเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์เหมือนเราทุกอย่างอะ และอีกอย่างหนึ่งอะนะ ร้านเนี้ย เขาก็บริการทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ได้แบ่งว่าจะบริการคนรวยหรือว่าคนจน หรือว่าคุณ ดูคนที่ภายนอก ดูคนที่การแต่งตัว หรือดูแค่อาชีพเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่นะคะคุณเปิ้ลอย่าไปสนใจมันเลยค่ะเรามาคุยเรื่องโปรเจกต์งานกันต่อนะคะ
ฉันไม่คุยงานกับคุณแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ฉันมีอย่างอื่นที่น่าทำมากกว่า ส่วนงานโปรเจกต์เนี่ยฉันขอถอนตัวค่ะ เพราะว่าฉันไม่อยากร่วมงานกับคนแบบคุณ ไปโอ
นี่คุณเปิ้ลรู้จักไอโอมันด้วยเหรอคะ
โอเนี่ยเขาเป็นเพื่อนฉันเองค่ะ จำไว้นะคะคนเราเนี่ย ไม่ว่าจะแต่งตัวดีหรือว่าแต่งตัวธรรมดา ก็สามารถเป็นเพื่อนกัน และนั่งร่วมโต๊ะกันได้ โอขอกุญแจรถหน่อย
คือ
กุญแจรถค่ะ ขับรถกลับบ้านเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ โอเขาไม่ใช่คนขับรถของคุณแล้วค่ะ ส่วนโอเดี๋ยวไปทำงานกับฉัน ฉันจะให้เงินเดือนดีกว่านี้แน่นอน
เดี๋ยวค่ะคุณเปิ้ลคุยกันก่อน
โชคดีนะครับ
受尽冷风吹。就算全世界在下雪，就算候鸟已南飞，还有我在这里痴痴的等你归。